กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกท่านครับ ตอนนี้กะ เวลานะครับ ถือว่าสว่างแล้ว 6:18 นาทีนะครับ 6:18 นาทีแล้วนะครับ มาพบมาเจอกัน สำหรับเสาร์ของวันที่ 6 วันพฤหัสบดีนะครับ ครับเสาร์นี้มาพบมาเจอกันเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับ เป็นคลิปที่ 2หลังจากคลิปแรกแอดวิไลได้ปล่อยตัวเลขแนวทางของ สายด่วนโคราชนะครับให้ FC ได้ติดตามกัน คลิปนี้จะเป็นแนวทางของเซียนสอสลับเงินพารวยนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมา 898 ตรงๆนะครับ แล้วก็ FC คงจำได้ที่แอดวิไลเขียน 98 2 ครั้งนะครับ แอดวิไลก็ได้ว่าโอ้ บ่แม่นสิมาตัวนี้บ่นะครับมาจริงๆนะครับ98นะครับ เช้านี้นะครับ เซียนสอสลับเงินพารวยได้ส่งตัวเลขแนวทางเด่นบนล่างนะครับมาให้ แต่ว่าชุดจับคู่ยังคง บ่จับให้นะครับเดี๋ยว รอติดตามกัน ก็คือแอดวิไลก็ได้สรุปแบบเก่าแบบเดิม จะใช้สคริปต์ตัวเก่าตัวเดิมเลยนะครับ สอสลับเงินพารวย มีล่มว่อยๆมาอีกแล้วครับ FC มีล่มว่อยๆมา สอสลับเงินพารวย 16 พฤศจิกายน ตอนนี้เขียนหัวข้ออยู่นะครับแป๊บเดียว 16 พฤศจิกายน แป๊บเดียวนะครับพฤศจิกา ธันวา อีกเดือนกว่าๆก็จะเข้าสู่ปีใหม่อีกแล้ว นะครับ แอดวิไลมีอาการจามอยู่ 2-3 ครั้งครับ FC เหตุให้มี น้ำมูกไหลเลยนะครับ ครับเขียนหัวข้อเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว พูดคุยกันถามข่าวกันนิดนึงเดี๋ยวแอดวิไลจะ เข้ามาเบิ่งงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วนี่ก็คือ ที่เซียนสอสลับเงินพารวย เพิ่นก็ส่งแต่เลขเด่นมาก่อนนะครับงวดที่ผ่านมา แล้วก็แอดวิไลก็ได้สรุปใส่ตัวเก่าตัวเดิมคือปล่อยไปรอบแรกครับ459แนวทางจะเด่นบนล่างนะครับ FC คงจำได้ที่แอดวิไลเขียนผิดนะครับเนี่ย8998เนี่ย98แอดวิไลเขียน2รอบนะครับแอดวิไลเขียน2รอบ แอดวิไลก็ได้บอกกับ FC อยู่ว่าเขียน98 2รอบนี่ ว่ามันสิแตก98นะครับ ก็แตกอีดีนะครับ FC แตกจริงๆ แอดวิไลสรุปให้นะครับวันที่31นะครับสสลับเงินพารวยส่งสุดจับคูมาให้แล้วก็สรุป ในวันที่31ตุลาคม68นะครับมีหลักฐานพร้อมนะครับ นี่คือ ชุดจับคูหลังจากได้ปล่อยเด่นบนล่างไป549ปรากฏว่า98ตรงๆนะครับเนี่ยแอดวิไลเขียนผิด เขียน98แล้วก็98ตามที่จริงจะเป็น93แต่ว่าแอดวิไลเขียน2รอบ ก็ได้ เว้าได้พูดกับ FC อยู่ว่าบ่แม่นสิแตก98บ่แตกอีหลีนะครับ FC งวดนี้คือเก่าเหมือนเดิม ครับมื้อนี้สสลับเงินพารวยก็ได้ส่ง เด่นบนล่างมาก่อนนะครับมาให้ FC ได้ติดตามกันก่อนคือเด่นบนล่างนะครับ ได้ส่งมาแล้ว ครับมาเบิ่งกันงวดนี้นะครับสำหรับเด่นบนล่าง จะเป็นตัวใด งวดที่ผ่านมา9มาเต็มๆนะครับ แอดวิไลจะใส่สคริปต์ตัวเก่าตัวเดิมนะครับ ถ้าสอสลับเงินพารวยเพิ่นส่งมานะครับแอดวิไลก็จะมาลงชุดจับคู่แล้วก็เน้นย้ำใน สคริปต์ตัวเก่าตัวเดิมคือเก่านะครับ เข้ามาเบิ่งเด่นก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่นส่งเด่นมาก่อนนะครับ เด่น งวดนี้ได้มาที่0ถูกใจกันบ่3 7นะครับ037นะครับงวดนี้ งวดที่ผ่านมา4 5 4 9นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เอาเลขเด่นไปก่อนนะครับเดี๋ยวสุดสรุป เราจังคอยเอานะครับเป็นบนล่างนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี เป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ มือนี้เสาร์นี้ เอาเลขเด่นไปก่อนนะครับ037นะครับงวดที่ผ่านมา9มานะครับงวดนี้ คุณพ่อคุณแม่ต้องเล็งไว้แล้วว่าระหว่าง037มักตัวใดมัก0จัด0นะครับ มัก3จัด3มัก7จัด7นะครับเดี๋ยวสุดจับคู่ล่อนะครับ สุดจับคู่สุดสรุปนะครับ เดี๋ยวเพิ่นส่งมาเดี๋ยวแอดวิไลลงให้นะครับงวดที่ผ่านมา98ตรงๆนะครับเนี่ย ครับขอกราบขอบบุญขอบคุณเซียนซอสลับเงินพารวยอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ มีความอนุเคราะห์ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลได้นำเสนอ ฝาก FC ทางช่องเป็นวิทยาทานนะครับ แบ่งปันนะครับ คนเฮาบ่ว่าจะทานหยัง ถ้าเฮามีใจเป็นกุศลนะครับ ได้บุญเบิดนะครับ FC ได้บุญเบิดนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณสอสลับเงินพารวย เดี๋ยวรอชุดจับคู่แล้วก็ชุดเน้นย้ำนะครับ ถ้าสอสลับเงินพารวยเพิ่นส่งมาเดี๋ยวแอดวิไลจะสรุปใส่กระดาษแผ่นเดิม เอาสคริปต์ตัวเก่าตัวเดิมคืองวดที่ผ่านมานะครับ แอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกทุกท่าน ที่ติดตามทางช่องวิไลให้โชค และก็ FC ทางของฉบาคงจะได้ติดตามแล้วนะครับ ตอนนี้ฉบาก็ลงทางช่อง YouTube ให้ FC ได้ติดตามกันแล้ว แล้วก็ คลิปต่อไปนี้คงจะเป็นของซองล่างจากบางบอนนะครับ แล้วก็ ซอง50,000นะครับ ที่ฉบาส่งมาให้ ยังค้างค่าอยู่เมื่อวานนี้ เกิดอุบัติเหตุหลายอย่างนะครับ ตามที่จริงจะได้เบิ่งหลายคลิปนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ไฟดับแน่เน็ตล่มแน่นะครับ ก็เลยมีปัญหา ได้ปล่อยตัวเลขแนวทางให้ FC ได้เบิ่งช่วงแรงๆกันเมื่อวานนี้ สำหรับเช้านี้นะครับจังใดก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับ บรรยากาศเปลี่ยนแปลงอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี นะครับเช้านี้จากลากันไปสอสลับเงินพารวย คลิปหน้าจะเป็นของสำนักใดรอติดตามกัน สวัสดีครับ